ตำนานเศร้า สองพี่น้องนักร้องดัง อายุสั้นทั้งคู่ วันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวชีวิตของนักร้องดังสองท่าน ซึ่งมีสายสัมพันธ์สนิทชิดใกล้ เป็นพี่น้องบุญธรรม แต่น่าเสียดายที่ทั้งคู่ต่างเสียชีวิตก่อนวัยอันควร คนหนึ่งโดนยิงหลังเวที เสียชีวิตคาที่ อีกคนหนึ่งเกิดอาการวูบขณะทำการแสดงบนเวที แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา นี่คือตำนานแสนเศร้าของฉัตรทองมงคลทอง ราชาเพลงใต้ เจ้าของต้นฉบับเพลงดัง ตบให้ตาย เงาะโรงเรียน คนใต้รักคนใต้ เหมือนกันนั่นแหละ สวยจังหู้เลย หนุ่มอวนลากเป็นต้น ฉัตรทองมงคลทองถูกยิงสังหารในวัย ยี่สิบสี่ ปี ขณะชื่อเสียงกำลังหอมฟุ้ง และอีกคนก็คือน้องบุญธรรมของฉัตรทองมงคลทอง ที่ชื่อฉัตรชัยมงคลทอง นักร้องชื่อดัง ขวัญใจพี่น้องชาวใต้ เจ้าของเพลงดัง สัมภาษณ์สาวไพผัวหยบหยบ ลูกโหนด และเจ้าสาวใต้ต้นขามเป็นต้น เขาเสียชีวิตกระทันหันในวัยเพียง ห้าสิบสอง ปี ดังรายละเอียดต่อไปนี้ครับ
ฉัตรทองมงคลทองมีชื่อจริงว่าโสพลช่วยเจริญ เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่อำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าวงการด้วยการมาสมัครเป็นนักร้องอยู่กับวงดนตรีสาลิกากิ่งทอง และได้บันทึกเสียงเพลงแรกชื่อเพลงยอมตายถ้าได้เธอ พอมีชื่อเสียงโด่งดังก็ออกมาตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเองโดยตั้งสำนักงานอยู่ที่เลขที่ สี่สิบสี่ทับสิบแปด ถนนพลพิชัย อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เขาเป็นนักร้องชาวใต้คนหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังต่อจากโรมศรีธรรมราช คมเมืองนคร สาริกากิ่งทอง และรุ่งตะวันขวัญกระบี่ เพลงดังสร้างชื่อในยุคแรกของฉัตรทองมงคลทองก็คือเพลงตบให้ตาย และเพลงตามแฟนซึ่งเป็นผลงานการแต่งของอาจารย์ประจวบวงวิชา โดยเฉพาะเพลงตบให้ตายนั้นดังเปรี้ยงปร้างจนแฟนเพลงซีดปากสะใจไปตามๆกัน ต่อมาก็มีเพลงดังๆออกมาอีกมากมาย เช่นเพลงเงาะโรงเรียน คนใต้รักคนใต้ เหมือนกันนั่นแหละ สวยจังฮู้เลย อยากลองของดี เพื่อนคงสมน้ำหน้า ยาวไปเลย หนุ่มอวนลากเป็นต้น ส่วนมากเขาจะร้องเองแต่งเอง โดยใช้ชื่อในการแต่งเพลงว่าโสพลช่วยเจริญ ซึ่งเป็นชื่อจริงในช่วงที่เขากำลังโด่งดังชื่อเสียงหอมฟุ้ง เขาได้นำวงดนตรีเดินสายไปทำการแสดงทั่วทั้งภาคใต้ เป็นที่รักและศรัทธาของแฟนเพลง เป็นนักร้องขวัญใจของชาวใต้ในยุคนั้นคนหนึ่ง ฉัตรทองมงคลทองมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาอย่างรวดเร็วในขณะที่อายุ ยี่สิบ ต้นๆ ถือว่าอายุยังน้อยมาก แฟนเพลงต่างคลั่งไคล้ให้การต้อนรับ เขาไปแสดงที่ไหนคนดูจะแน่นทุกเวที เสียดายที่เขาอายุสั้นเหลือเกิน สาเหตุก็มาจากคนใกล้ตัว เรื่องมีอยู่ว่าฉัตรทองมงคลทองมีภรรยาคนแรก ต่อมาต้องเลิกกัน เพราะมีมือที่สามคือเพื่อนรักเข้ามาพัวพัน หลังจากนั้นฉัตรทองก็มีภรรยาใหม่ เมื่อเลิกกันแล้วเรื่องก็น่าจะจบแค่นั้น แต่เรื่องกลับไม่จบ สาเหตุก็เพราะว่าเพลงที่ฉัตรทองมงคลทองร้องส่วนมากจะแต่งเองบ้าง และก็มีครูประจวบวงวิชาแต่งให้บ้าง นักแต่งเพลงท่านอื่นๆแต่งให้บ้าง เพลงที่ฉัตรทองแต่งเองร้องเอง มีหลายเพลงที่มีเนื้อหาเสียดสีต่อว่าผู้หญิง นี่เองเป็นชนวนเหตุให้สามีใหม่ของภรรยาเก่า ซึ่งก็เป็นเพื่อนรักกับเขาเกิดความเข้าใจไปเองว่าฉัตรทองแต่งเพลงด่าและต่อว่าภรรยาเก่า ซึ่งเป็นเมียใหม่ของตัวเอง จึงไม่พอใจถึงขั้นเคยมีปากเสียงกันมา จะว่าไปแล้วเพลงต่อว่าผู้หญิงเป็นอารมณ์เพลงของนักแต่งเพลงทั่วไปใครๆก็แต่งกัน แต่กลับเกิดไปแทงใจดำของเพื่อนที่เอาอดีตภรรยาของนักร้องไปเป็นเมียเข้า เหตุการณ์ความไม่พอใจต่อเรื่องเพลงแนวเสียดสีดำเนินมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วงดนตรีของฉัตรทองมงคลทองไปทำการแสดงที่งานสวนสนุกโรงเรียนท่ามิหรำ ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ซึ่งงานนี้จัดโดยนายพ่วงช่วยคงทอง นักจัดรายการชื่อดังของภาคใต้ ในงานนอกจากจะมีวงดนตรีของฉัตรทองมงคลทองแล้ว ยังมีการแสดงอื่นๆอีกมากมาย เช่นหนังตะลุงคณะพร้อมน้อย ตะลุงสากล ลิเกคณะสมศักดิ์ภักดี ในคืนนั้นฉัตรทองขึ้นเวทีร้องเพลงสองรอบ รอบแรกตอนหัวค่ำและรอบที่สองประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ หลังจากที่วงดนตรีของเขาเลิกทำการแสดงเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ฉัตรทองและภรรยาก็ได้เดินขึ้นไปนั่งอยู่บนรถบัสของวงเพื่อรอชาวคณะ ทันใดนั้นเพื่อนคนดังกล่าวที่ไม่พอใจเขาก็ได้เดินเข้าไปต่อว่าเรื่องที่ฉัตรทองร้องเพลงด่าภรรยาเก่า พร้อมขอคำตอบว่าจะหยุดพูดในเรื่องที่เคยพูดบนเวทีหรือไม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เคยขอร้องมาหลายครั้งแล้ว แต่ฉัตรทองไม่เคยรับปาก คืนนี้จึงมาขอเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเพื่อนคนนี้ก็บอกต่อไปว่าต่อไปนี้นะ ไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหน ให้เลิกแต่งเพลง เลิกร้องเพลง ด่าตน และภรรยาเก่าได้แล้ว แต่ฉัตรทองไม่รับปากหรือตกลงตามคำขาดที่ยื่นมา โดยบอกว่าเป็นเรื่องของเพลงไม่มีเหตุผลที่จะเลิกร้องเพลงดังเหล่านี้ เท่านั้นแหละการท้าตีท้าต่อยก็พลันประทุขึ้น เพื่อนผู้แค้นใจได้เรียกให้ฉัตรทองลงมาจากรถ ฉัตรทองซึ่งอารมณ์กำลังกรุ่นก็กระโดดลงจากรถเดินรี่เข้าไปหา ขณะนั้นเองคนร้ายที่เพื่อนนัดแนะกันมาจากที่ซุ่มอยู่ในมุมมืดก็เดินย่องเข้ามาข้างหลังฉัตรทอง แล้วใช้ปืนพกขนาดจุดสามแปด มม จ่อยิงท้ายทอยของฉัตรทอง ส่งผลให้กระสุนทะลุออกปาก เมื่อฉัตรทองล้มลงคนร้ายยังไม่หนำใจก็เดินเข้าไปจ่อยิงอีกหนึ่งนัดจนดาวดังดับดิ้นสิ้นใจเสียชีวิตคาที่หลังก่อเหตุทั้งมือปืนและเพื่อนผู้ได้ระบายความคับแค้นก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางความแตกตื่นโกลาหลของแฟนเพลงที่ได้ทราบว่าฉัตรทองนักร้องดังถูกยิงแฟนเพลงทั่วภาคใต้พอได้ทราบข่าวว่าฉัตรทองถูกยิงเสียชีวิตต่างก็เสียใจอาลัยอาดูรเป็นอย่างยิ่งเหตุการณ์คืนนั้นคล้ายๆกับเหตุการณ์คืนที่ครูสุรพลสมบัติเจริญถูกยิงเสียชีวิตที่วัดหนองปลาไหลจังหวัดนครปฐมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หรือสิบกว่าปีก่อนหน้าเหตุการณ์นี้ซึ่งตอนนั้นครูสุรพลสมบัติเจริญก็ถูกลอบยิงหลังจากจบการแสดงและก็กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังสุดๆเช่นกันขณะที่ฉัตรทองมงคลทองก็เสียชีวิตด้วยการถูกลอบยิงขณะเลิกจากการแสดงเหมือนกันฉัตรทองมงคลทองเสียชีวิตขณะอายุได้เพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นนับว่าอายุอย่างน้อยมากผู้คนขนานนามว่าเขาเป็นสุรพลของคนภาคใต้ เพราะเสียชีวิตขณะที่มีชื่อเสียงโด่งดังและเสียชีวิตด้วยการถูกลอบยิงขณะเลิกทำการแสดงเหมือนกับครูสุรพลฉากสุดท้ายของชีวิตเขาจบลงท่ามกลางความเสียดายความอาลัยอาวรณ์ของแฟนเพลงทั่วภาคใต้เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่คอนเสิร์ตหนังตะลุงลูกทุ่งแบบบ้านๆบริเวณบ้านหัวเรือตำบลหานเทาอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงท่ามกลางแฟนเพลงที่เข้าร่วมชมคอนเสิร์ตไม่ต่ำกว่า สามพัน คนได้เกิดเหตุนักร้องช็อกหมดสติคาเวทีคอนเสิร์ตทราบชื่อคือนายสงวนศักดิ์หนูรอดอายุ ห้าสิบสอง ปีชาวพัทลุงหรือที่รู้จักกันในชื่อศิลปินฉัตรชัยมงคลทองนักร้องชื่อดังขวัญใจพี่น้องชาวใต้เจ้าของเพลงดังสัมภาษณ์สาวไผ่ผัวหยบหยบลูกโหนดและเจ้าสาวใต้ต้นขามเป็นต้นสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ได้ความว่าขณะที่หนังตะลุงขึ้นเล่นออกรูปตัวฤาษีซึ่งฉัตรชัยเป็นคนเชิดเองและได้เริ่มเล่นพูดตัวตลกได้สามคำคือคำว่าลืมชักปากฉัตรชัยก็เป็นลมล้มลงวูบหมดสติกระทันหันเพื่อนศิลปินจึงได้ช่วยปฐมพยาบาลอย่างเต็มที่ก่อนจะแจ้งประสานเจ้าหน้าที่ซึ่งหน่วยกู้ชีพตำบลหานเทาจังหวัดพัทลุงได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงอย่างเร่งด่วนเมื่อไปถึงแพทย์ได้แจ้งว่านักร้องชื่อดังหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาล ยี่สิบ นาทีแล้วคือเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ไม่มีปาฏิหาริย์ทราบข่าวจากผู้ใกล้ชิดทีหลังว่าฉัตรชัยลืมเอายาโรคประจำตัวมาด้วยการเสียชีวิตอย่างกระทันหันจากอาการหัวใจล้มเหลวฉับพลันของฉัตรชัยมงคลทองยังความโศกเศร้าเสียใจให้กับญาติญาติเพื่อนร่วมวงการและแฟนเพลงอย่างมากหากเอ่ยถึงนักร้องลูกทุ่งแดนใต้นอกเหนือไปจากเอกชัยศรีวิชัยชื่อของฉัตรชัยมงคลทองเป็นอีกชื่อหนึ่งที่หลายคนคุ้นหูและได้ยินบทเพลงของเขาอย่างยาวนานหลายสิบปีไม่มีใครคาดคิดว่าคืนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเป็นวันสุดท้ายของการแสดงหนังตะลุงและคอนเสิร์ตลูกทุ่งของเขาและทีมงานเขาลาลับดับไปเหลือไว้เพียงตำนานให้จดจำและบทเพลงให้ได้ฟังกันมากมายฉัตรชัยมงคลทองมีชื่อจริงว่าสงวนศักดิ์หนูรอดเกิดวันที่ เก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้า หมู่ สิบเอ็ด ตำบลควนมะพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง บิดามารดาชื่อคุณพ่อกระจ่าง คุณแม่เขียวหนูรอด มีพี่น้องเจ็ดคน เขาเป็นลูกคนที่หก ครอบครัวมีอาชีพทำนา คุณพ่อรักศิลปะพื้นบ้านภาคใต้เป็นชีวิตจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นมโนรา หนังตะลุง หรือบทเพลงต่างๆ แต่ก็ไม่เคยฝันไกลถึงขั้นคิดจะให้ลูกมาเป็นนักร้อง อย่างไรก็ตามเมื่อเด็กชายสงวนศักดิ์หนูรอด หรือเรียกกันสั้นๆว่าหงวน อายุได้สิบขวบ ก็เริ่มร้องเพลงฝึกฝนมาเรื่อยๆ จนรู้แก่ใจตัวเองว่าได้หลงไหลเพลงลูกทุ่ง จนยากจะถอนตัวเข้าแล้ว คืนหนึ่ง วงดนตรีของฉัตรทองมงคลทอง ศิลปินชื่อดัง ได้มาทำการแสดงที่งานวัดบ้านแร่ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง เด็กชายสงวนศักดิ์มีโอกาสได้ขึ้นไปแสดงบนเวทีเป็นครั้งแรก นักร้องดังฉัตรทองมงคลทอง เจ้าของเพลงดังตบให้ตาย ได้ฟังน้ำเสียงเข้าก็ชื่นชอบ จึงได้ไปขอกับคุณแม่ให้ไปร้องเพลงประจำที่วง แต่พ่อกับแม่ไม่อนุญาต เพราะเห็นว่ายังเด็กยังดูแลตัวเองไม่ได้ ก็เลยยังไม่ให้ไป เวลาผ่านไปหนึ่งปีหลังจากเด็กชายหงวนเรียนจบป หก แล้วครอบครัวก็ไม่ค่อยมีรายได้เมื่อทางคณะฉัตรทองมงคลทองมาขอให้ไปอยู่ด้วยอีกครั้งหนนี้พ่อแม่อนุญาตให้ไปเขาจึงได้เริ่มร้องเพลงประจำวงฉัตรทองโดยนักร้องดังได้ให้เด็กชายหงวนใช้ชื่อนักร้องว่าฉัตรชัยมงคลทองและยังรับเป็นน้องบุญธรรมอีกด้วยอยู่กับวงดนตรีชื่อดังได้ห้าปีหัวหน้าวงก็พลันเสียชีวิตจากเหตุการณ์ถูกจ่อยิงดับทำให้ชีวิตของฉัตรชัยมงคลทองต้องตกระกำลำบากยิ่งเหมือนขาดหัวเรือสำคัญไปเขาจำต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการไปทำงานก่อสร้างอยู่พักใหญ่หลังจากนั้นก็ไปเป็นทหารเกณฑ์อยู่สองปีที่ค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังจากปลดประจำการได้มีเพื่อนมาชวนไปอยู่คณะลิเกคือคณะเบญจศิลป์เป็นลิเกคอนเสิร์ตคือจะเล่นคอนเสิร์ตก่อนแล้วต่อด้วยร้องเพลงเหมือนการแสดงคอนเสิร์ตทำได้อยู่พักหนึ่งก็เกิดความคิดเสียดายนามสกุลมงคลทองที่พี่ฉัตรทองมอบให้ใช้ตอนนั้นเขายังไม่ได้บันทึกแผ่นเสียงแต่ก็ใช้เวทีลิเกนั่นแหละเปิดเป็นวงดนตรีโดยเขียนชื่อฉัตรชัยมงคลทองขึ้นมาแทนคณะลิเกจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งขณะที่เขานอนอยู่ในวัดคุณฉัตรทองคนใหม่หรือนายโสพลวิจิตรไพโรจน์ลูกศิษย์ของอาจารย์เพทายถนอมจิตนักแต่งเพลงชื่อดังได้ไปเจอกับเขาเข้าและได้ยินเสียงร้องที่ไพเราะลูกคอแจ๋วจับใจจึงชวนเขาไปบันทึกเสียงที่ห้างเทปมิวสิกในเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นห้างของในห้างอนุชิตสกุลอมรเขาเริ่มอัดแผ่นเสียงโดยร้องเป็นกลอนมโนราแต่คุณฉัตรทองคนใหม่มีไอเดียให้เขาเอาเพลงใหม่มาใส่ด้วย สองสาม เพลงชื่อของฉัตรชัยมงคลทองก็เลยติดหูแฟนๆและดังขึ้นมาแต่ว่าดังเฉพาะชื่อนักร้องยังไม่มีเพลงดังชุดแรกชุดนี้มีชื่อชุดว่าที่นี่ปักใต้เพลงดังของเขาเริ่มมีขึ้นในชุดที่สองคือชุดบวชให้แม่แต่ยังไม่ถือว่าดังเปรี้ยงปร้างชุดที่สร้างชื่อให้เขาโด่งดังเป็นพลุแตกเรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างมากได้เงินเป็นล้านๆก็คือชุดที่สามที่มีเพลงนำคือเพลงสัมภาษณ์สาวไผ่ซึ่งเพลงนี้พายุสุริยันได้แต่งไว้ให้ผลงานต่อมาของเขากับอีกหลายค่ายเพลงก็เช่นชุดผัวหยบหยบชุดเจ้าสาวใต้ต้นขามเป็นต้นหนุ่มใต้ผิวเข้มเสียงแหลมบาดหูนามฉัตรชัยมงคลทองโลดเล่นในวงการลูกทุ่งมาอย่างยาวนานเรียกว่าในอดีตเวลามีงานบวชงานแต่งงานรื่นเริงต่างๆบทเพลงที่ถูกนำมาเปิดมาร้องในงานนอกเหนือจากเพลงของฉัตรทองมงคลทองพายุสุริยันเอกชัยศรีวิชัยก็ยังมีเพลงของฉัตรชัยมงคลทองที่ถูกเปิดถูกขอมากที่สุดฉัตรชัยมงคลทองเดินสายคอนเสิร์ตมายาวนานมากกว่าสามสิบปีโดยเคยร่วมเวทีคอนเสิร์ตกับยอดศิลปินทางใต้อย่างเอกชัยศรีวิชัยในชื่อคอนเสิร์ตพี่น้องสองชัยเมื่อประมาณ ห้าหก ปีก่อนที่เขาจะเสียชีวิตฉัตรชัยได้หายไปจากวงการเพลงเนื่องจากหยุดพักรักษาตัวจากโรคหัวใจก่อนที่เขาจะกลับมาทำผลงานเพลงอีกครั้งและเดินสายเปิดคอนเสิร์ตพร้อมกับการเปลี่ยนไปเป็นนายหนังตะลุงใช้ชื่อนายหนังฉัตรชัยมงคลทองเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฉัตรชัยมงคลทองได้ทำสิ่งที่ตั้งใจไว้นานแล้วนั่นก็คือการสร้างรูปเหมือนให้กับผู้สร้างเขามานั่นคือสร้างรูปเหมือนฉัตรทองมงคลทองที่บ้านเกิดจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยที่ไม่มีใครคาดคิดในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบ ฉัตรชัย มงคลทองตั้งใจจะเดินสายคอนเสิร์ตและการแสดงหนังตะลุงอย่างเต็มที่ แต่ว่าเพียงสองเดือนเท่านั้นเขาก็ปิดตำนานด้วยการทำงานที่เขารักจนถึงนาทีสุดท้ายของชีวิตเมื่อได้แสดงคอนเสิร์ตแล้วก็วูบดับไปกระทันหัน ศพของฉัตรชัย มงคลทองถูกนำไปไว้ที่บ้านเกิดจังหวัดพัทลุงและมีพิธีรดน้ำศพในวันพฤหัสบดีที่สองมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ วัดบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง มีแฟนคลับแฟนเพลงญาติมิตรและคนร่วมวงการไปร่วมไว้อาลัยมากมาย ขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลในคลิปนี้ขอบคุณมากครับ